ขอโทษค่ะ เมื่อสักครู่ เมมเต็ม เลยไปเคลียร์พื้นที่แล้วก็มาสวดต่อนะคะ ต่อหน้าเก้านะคะ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลุสุริยวัชสา เอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อัตคูนาภาสานาคาเวสาลาสหทัชกากัมพลันสตลาอาคูปยคาสหยติภิยมุนาทัตลัตถาจะอคุนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานโคโสปะคสมิติงวนัง เยนะคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิ วิสุทธจักขุเวหายสาเตวนามัชฌปตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภายันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกสิพุทโธ สันหาหิวจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณมัคคังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวสะวัสเสเตอิทิมันโตยสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหารทนมุจีสหะสกันจะภริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนายหิตวาภลิงเสนังราหุมันทามุปะคะมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อโปจะเทวาปทวีจะเตโชวโยตถาคะมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยัสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาคุเทวายัสสิโน ทัสเสเตทัสทากยาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โมทมานาอาภิกัมมุภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขัตตานิปุรกิตวาอคูมันทวลาหกาวสุนังวสโวเสโถสโกภคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากยาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐคุสหพุเทวาชลามัคคีสิขาริวะ อริจกาจะโลชาจะอุมาบุพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิลาอาโคอาคัวสะวเนสิโน ทัสเสเตทัสทากยาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตตมา คิทาปทูสิกาอคูอคูมโนปทูสิกา อัฏฐคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปรคามหาปรคาอคูเทวายสสิโน ทัสเสเตทัสสทากายสัพเพนานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโน มุทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง สุกาการุมหาอรุณาอคูเวคณสาสหะ โอทาตะขยาปโมขาอคูเทวาวิจักขณา สัทธมัตตหารคชามิสกาจะยัสสิโน ธนยังอคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง เขมิยาตุสิตายามากัตตกาจะยัสสิโน ลัมพิตกาลมะเสฏฐาโชติอมา โชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอคุอัฏฐกุปรนิมิตาทัสเสเตทัสทาคยาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหะปวุฒจาติมะคีลังโอคาตินนมนาสวังทะเขโมคาตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจาปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปคสมิติงวะนัง สหสพรหมโลกานังมหาพรหมาภิติตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากโยยัสสิโสทัสเสทะอิสราหาคูปัญเจกะวะสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาลิโตปริวาลิโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเก มรเสนาภิกามิปันสะกันหัสสะมันติยังเอถะคณถาพันธะ ราเคนะมันทมัตตุโอสมันตาปริวาเลทะมโวมุจิตาโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปนินาตละมาจะสลังกตวนาเพละวัง ยะถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโก ตถโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจสัพพาปิญญายะววกิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนนะเตมระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปมะกะรุงสุตวะพุทธศาสนัง วิตะราเคหิปกามุงเนสังลงมัมปิอินชยุงสเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชัสสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะประเมสุรา สิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพรหมะชยปสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุตติอุตตินาทินาที ชยชยคคนลตลนิสายนิไรสายเสนะเมรุราชปนนรชี ชยชยคัมภีรสมพีนาเคนธนาคีปีศาจปุตตกาลี ชยชยทุนนิมิตาโลกีชยชยสิงคีสุทธานะมุขชา ชยชยวรุณมุขสัตราชยชยจัมปาทินาคกุลคันโท ชยชยคชคนตุรงสุกระภุชงสีหพยัคฆตีปา ชยชยวรุณมุขยาตาชิตชิตเสนารีปุณสุทธินรดี ชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชยา ชยชยธรณีสารติงสทาชยชยมังกรารัญญภวะเค ชยชยวรุณยเขชยชยลักขเสสุรภุชเตชา ชยชยพรหมเมนทคณาชยชยราชาธิราชสาชัย ชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพรหมาสุรักโข ชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะ อาคิวโยจะปชุนโหกุมารโรทตรัตตโก อัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชยรโมภวันตุเต ชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกัง เอเตนะชยเตเชนะชยโสถิภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลัง ชยโยปิพุทธศาสิริมโตอยังมรัสสะจาปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาพรัมมะคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอยังมรัสสะ จะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมรสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมพุทิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสพรัมมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสักยนังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุ ชยมังคะเล อปราชิตะบัลปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพรหมจาริสุปทักกินังขยกัมมังวจากัมมังปทักกินังปทักกินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักกินาปทักกินานิกตวานะละพันตเทปทักขิเนเตอัฏฐลัทธาสุขิตวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทาสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุพลตุเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกสทาหนตุสุขิตาหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนังยากาจิปัตนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกา โลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังหะระหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยมสุตตัง เอวัมเมสุตตังเอกังสมยังภควา สวัตติยังวิหารติเชตะวะเนอนากปินทิกันสะอรเมตตะโขภควาภิกขุมันเตสิภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตตาสัพเพสังขารานิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญเปติปันธเปติวิวารติวิภชติอุตนิกโรติสัพเพสังขารานิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตตาสัง สัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปันธเปติปันธเปติวิวรติวิภชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตตาสัพเพธัมมานัตตาติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญเปติปันธเปติวิวรติวิภชติอุตนิกโรติสัพเพธัมมานัตตาติอิทัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานวาคะเมยยานะปะติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาติตังปหินันตังอปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปนังจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรัง อสังกุปปังตังวิทามนุพลูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวกิจจมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตปิงอโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวปเทกรัตโตติสันโตจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขารานิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมะยามริตัพพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อะยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณ ฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเศษสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวาทสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยะธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปจิตตวานิรุชฌันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวุปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมริสะเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวะหังมริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ พะเทหิกะตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิคตาทิคายุกสัทธาหนตุสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัจฉายะสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามะตินังสมิชันตุโว บทสวดหลวงปู่บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะ อิติภควาปฏิทานาคาทายเทวตาสันติวิหารวสินีตุเปกเรโพธิคะเรทหิงทหิง ตาธรรมทเนนะภวันตุปชิตาสุติงครนเททวิหารมันทะเลเทราจมัชนวกจภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจเทสานิขมาจอิสราสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชาลาพุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจจเตสเพปิทุกขสัพพโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัตถราชปุคราสังโฆโหตุสมโควะอัตถายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัตตัมโมสัพเพปิธรรมจริโน วุติงสัพพพุญญามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาหุนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกะเลเทโวภวสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสัมมิทังเนตุเมทะเนงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุขาพยาปตาจนิพยาโสขปตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขตุสัพพทาภาวนาภริ พิรตาหุนตุขจันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถาหุนตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติหุนตุ โสติหุนตุนิรันตรังหุนตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติหุนตุนิรันตรังหุนตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติหุนตุ นิรันตรังสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจิยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขันปัตตมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตา ปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตา ปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รัก ขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตา ปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตา ปัจเจกนันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตา ปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตา ปัจเจกนันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตา ปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตา ปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการด้วยเถิด สาธุ